สีฟ้าเว้ยไหม
นี่เพื่อนจะตี
อ๋อ
สีฟ้าไม่ลงเหรอ อ๋อ
ลง ยัง รอปั้งก่อนค่อยตี มีใครอยู่ข้างหลังบ้างคู่น้องตก ใส่เลยพี่พี่ ถอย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  รีบมาทำไมต้องใช้
เราไม่ลงมั้งเหรอ
ตอนแรกผมจะลงแล้วแหละ แต่
ไหนยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
กลัวกลัวกลัวชนะ เอาละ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 
หลบหน่อย
ไม่ตัวสูงยังวะ
กูไม่อยากอยู่ข้างหน้าเพราะกูสูงเกิน สัตว์
เออ
ห่วยเลยจ้ะ
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลย
ไม่มีใครซีนแย่เท่ากูแล้ว
อ้าว
ไม่ไม่พี่ทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
พี่พี่โหดแล้ว
เออ
โหดมากคนอื่นวิ่งสองพี่
ยัง ไป
โอ้ พอพอแล้วพอแล้ว